ได้หนูมามื้อนี้ หนู หนูผูกเนาะ บ้านเฮาเอิ้นว่าหนูผูก ได้หนูมาแล้วบัดนี้ปิ้งแล้วนี่ ว่าสิเฮ็ดเมนูมื้อนี้มันว่าสิว่าลาบ ลาบหนู หน้าบ้านหน้าเมืองมื้อนี้วันเสาร์ ผักมันมุนผักใส่ทั้งกระดูกนำ ถ้าผักบ่มุนแล้วมันมันอยากแงะ ลงคลิปบ่ได้ก็เห็น ตั้งแต่เฮ็ดอาหารกินเนาะจักยามใดแล้วสิมีแม่ครัวมาเฮ็ดให้กิน
ป้า
อืม
จะมาแต่ใช่ปะ
ใส่บ่ก็อยู่เรือน
เห็ดก็คือใส่เสียงนะ
อืมพอใส่ ได้กินข้าวแล้วบ่
ไม่ได้เลย
ไปเล่น อืมโอ้
เรียนอยู่คอกมะขาม
เล่นก็มาค้ามพุ่นอืม
เออ บ้าหลอกไม่ทำ
อืม
เป็นเพื่อน
ทำแม่โพ่งตะกี้ได้
ฮะ
ทำแม่โพ่งตะกี้ได้ฮะ
คอยว่าตะกี้อีแก่มันว่าบ่แม่นเขาบ่ทันแล้วน่ะ
แต่แล้วอืมทำตะกี้ทำแม่โพ่งพญายซักเราเห็นได้เลยนะฮะ แม่โพ่งนะฮะ แต่อย่าไปเด้อไปเด้อมันไกลเด้อ มันมีผีได้ในกกตัวน่ะ ผีหลอกได้เด้ออย่าส่องเอาไปส่องเอาไปมาเห็ดจ้าเอว้าโอ้ย
เอ้ย อีแก่ก็ไก่
อืม
โอ้เป็นแซ่บ
แซ่บจะได้บ่ทันปรุงว่าเป็นแต่แซ่บ ผักที่สุดขั้นตอนปรุงมานี่ ซึ่งว่า อุปกรณ์เฮาก็มีอยู่เนาะ มีหมักถั่วแล้วพานมะเขือแล้วก็ มีผักหอมนะที่ว่าเฮาจะจะปรุงในในสูตรของ <coughs> การเฮ็ดลาบหนูมื้อนี้ เครื่องปรุงเฮาก็ครบหมดแล้ว ใส่ผักหอมทีละลาย มีข้าวคั่ว อ่ะ ปลาแดกอันนี้ปลาแดกปรุงนี่ก็ ถือว่า อ่ะ หลายเติบ ใส่หลายแสบหลายเป็นนัว ใส่ นะ คักหลายพี่น้องเอ้ย <coughs> เข้ามากิน
เอาอีนางจะเอาอีนางมาอัน
เออ เข้ามากิน ได้แล้วก็เขากินได้นี่ มา มาก่ายไว้ใส่ใส่
บักนัดเด้
น่ะเงินบ้าง
มักนัด เรียนบ้าวอ่ะ
เออเออ
นัดนัดมากินข้าวนี่นัดเอ้ย
เอากินกิน
บักนาดมันไปหลัง
ยำคำใหญ่ๆแน่
เนี่ย
เออคำใหญ่ๆแน่
ทำยังไง
อืม นี่ หลานมากินข้าวน้ำมื้อนี่ อ่ะ หลานสองคนมากินข้าวน้ำมื้อนี่